กลัวหอยเม่น กลัว
หอยยุงล่างเหรอ
เปล่า
<laughs>
Your seatbelts, ensure your seat backs are in the upright position with the
เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินระนองแล้วนะคะ ต้องระนองฮิหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดำน้ำกันนะคะ เป็นทริป myanmar ค่ะ ก็จะมีเกาะหัวใจมรกตซึ่งเราอยากมานานละ แล้วก็มีอีกหลายๆเกาะเลยนะคะ ตอนนี้ฟ้าฝนแดด เป็นใจเลยค่ะ โอ้โห เตรียมตัวดำกันได้เลยทริปนี้นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังรอรถค่ะ รู้สึกว่าต้องนั่งรถไปแล้วก็ต้องไปต่อเรือนะ เกาะจะสวยแค่ไหนกับความงามนะคะ เดี๋ยวนำภาพสวยๆมาฝากกันค่ะ ระหว่างรอไปท่าเรือนะคะ ก็ จัดการตัวเองก่อน นะ เรือจะออกประมาณ 10 โมงนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ เวลาประมาณ 7:40 แต่ว่าพอไปถึงท่าเรือก็ต้องทำเอกสารก่อนนะคะ เขาหัวโล้น หรือภูเขาหญ้า
แล้วเกิดฝนตกแล้วมันจะลอดเข้าไปในเกาะได้ไหมครับเกาะหัวใจ
จะรอดได้หรือไม่ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ
หรือว่า แล้วแต่ อ๋อ
ช่วงน้ำขึ้นน้ำลง
ลงก็คือไปได้แต่ถ้าขึ้นไม่ได้
ใช่ ใช่
เราจะต้องมาทำเอกสารที่นี่ก่อน
แล้วมันคือท่าเรืออะไรเปล่าวะไม่เห็นมีน้ำเรืออะไรเลย นี่คือรอบ
ไม่รู้เดี๋ยวรอคุณโบทำเอกสารก่อนนะคะ
ๆน่าจะเป็นที่ทำเอกสารนะ คนมารอเต็มเลย
น่าจะเป็นที่เตรียมตัวค่ะ ได้เอกสารมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปยื่นที่ฝั่งพม่า
สารผ่านแดน
ชึบชึบ yes sir ก็คือไม่ต้องใช้พาสปอร์ตเลยใช้แค่บัตรประชาชนเรา
มีได้สายรัดข้อมือมาด้วยโชว์ดิ
ฟึบ wristband เดี๋ยวเขาจะมีเรียกตรงเนี้ยเขาจะเรียกตามสี ก็คือจะแบบไปทานข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเรียกนัดกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ ใช้คำว่าแทบจะไม่มีที่นั่งเลยก็ได้ อ๋อทำเรื่องอยู่นะเพื่อนๆ ร้อนมากเวอร์
ร้อน
ร้อนแบบหายใจไม่ออก นี่ค่ะ โอเค เราทำเอกสารเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเดินไปที่ท่าเรือเลยค่ะ ก็ไปรอเขานัดอีกทีนึง แต่เราอยู่ข้างในไม่ไหวจริงๆ คือ เวียนหัวมาก เรายังมี wristband อยู่นะคะ ก็คือทีมเราจะเป็นแบบทีมสีส้ม อันนี้คือพร้อมมากเลยนะชุดจัดเต็ม เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็เห็นทะเลแล้วแหละ แต่ว่าก็อาจจะยังแบบดูธรรมดาธรรมดาไปนะคะอันนี้ก็คือแต่งตัวแบบพร้อมมากเลย เพราะว่าไปถึงเราจะต้องแบบลงน้ำเลย เราจะไม่ได้แบบว่าไปเดินตามชายหาดนะคะ ไปถึงเขาจะไปจุดพักรถค่ะ เอ้ยไม่ใช่พักรถดิพักเรือ ไปจุดที่แบบว่าจอดให้เราดำน้ำเลย จะไม่ได้ขึ้นบนหาด ขึ้นเรือแล้ว
ในโชว์รองเท้าใหม่ในโชว์รองเท้าใหม่ รองเท้ามีความบาง
อันนี้แบบเราซื้อมา350 บาทนะคะ ใส่เพื่อแบบ กันหอยแม่น
หอยเม่น
หอยแม่นหอยแม่น
หอยเม่น
หอยเม่น
หอยแม่นอะไรล่ะ
บ้าแต่เรือแบบนี้มันจะไปจอดตรงนั้นได้ไง
สีส้มนะครับ สีส้มขึ้นสปีดโบ๊ทครับผม
อ้าว
สีส้มนะไม่ใช่สีเหลืองนะครับ ไม่ใช่สีเหลืองนะ
ขึ้นตรงนี้เลยเหรอคะ
สีส้มของเราสีส้ม
เอาเปลี่ยนเรือกระทันหัน
ขึ้นได้เลยเหรอคะตรงนี้เหรอคะ
เท้าขวาครับเหยียบมือจับข้างบนเลยครับ
เมาเปล่าวะกู
นั่งไหนนั่งไหน
นั่งท้ายจะได้ไม่เมา
นั่งท้ายขึ้นแรง
หน้ามันโตขึ้น เชื่อดิหน้าโตขึ้น เหมือนตอนขากลับจากหลีเป๊ะไงเรานั่งท้าย
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วล่ะ จะ11 โมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้ดำน้ำ
คนจะดำแล้วยังไม่ได้ดำน้ำแต่คนจะดำแล้ว
คนจะดำน้ำแล้วเนี่ย หลังจะไหม้นะคะ อากาศดีดี ดีที่ยังไม่ตาย คือร้อนตรงเนี้ย ร้อนมาก เพื่อนๆจริงๆเรามาถึง ระนองตั้งแต่10ประมาณ7 โมงเช้าแล้ว แต่นี่ก็ เท่าไหร่ละ จะ11 โมงเรายังไม่ได้ดำน้ำเลยนะเพื่อนๆ ก็ ไม่มีอะไร เรากินยาแก้เมาไปแล้ว จะบอกแค่นั้น แล้วตอนนี้คิดว่ายาแก้เมามันก็กำลังจะหมดฤทธิ์
เมายัง
เนี่ยคงเคงเนี่ย ถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะเวียนหัว มันต้องรีบลงน้ำ
เขากำลังเอาพวกอาหารพวกอะไรมาส่งมั้ง
กำลังแบบเตรียมเสบียงกันอยู่ อุ้ยทุกคนนี่เรามาข้ามฝั่งมาถึงพม่าแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวัดค่ะ วัดสวยด้วยนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์ของความเป็นทางพม่า ที่ดูมองไปมองมาก็ไม่ได้เหมือนกับ วัดของทางประเทศไทยสักทีเดียวนะคะ เขาก็จอดแวะให้เราลงมาถ่ายรูปนี่ค่ะ แบบนี้ สักพักหนึ่ง ตื่นเต้น สวยจัง อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะ นี่ค่ะ
นี่มีคนพม่าดูดิมีผู้หญิงพม่าใส่เขาเรียกอะไร
แต่จริง
งอกป่ะ
หมวกหรือสไตล์การแต่งตัวเขาก็บ่งบอกเลย
หมวก เนี่ยคนนี้ผู้หญิงพม่า
แต่หมวกแอบคล้ายแบบสาวเวียดนามเหมือนกันนะ
เออเหมือนเวียดนามเลย
เหมือนนะเหมือน หรือจะไม่ใช่ อ๋อนี่ฝั่งนี้พม่าอย่างแท้จริง คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่เขานั่งขายของอยู่นะคะ เราจะเห็น สไตล์การทาแป้งของเขา ที่เป็นเอกลักษณ์
อยากทาเปล่า
มีปะ
อยากทาไหม
ก็ดีนะ จะได้หน้าขาว เขาต้องทาอย่างเงี้ย เป็นปื้น
ขณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงหัวเกาะย่านเชือกแล้วนะครับ จุดดำน้ำจุดแรก
ถึงแล้วนะคะ เราจะมาดำน้ำกันตรงเกาะย่านเชือก
เฮ้ยตาม
เขาบอกน้ำนิ่งมากเลย
ไกด์เรามากี่คนนะ
อุ๊ยไกลมากเลยนะ จากตรงวัด เมื่อกี้ที่เรา จอดรถอะ ที่เราจอดเรือ จากตรงเมื่อกี้ที่เราจอดเรือที่อยู่ตรงวัดแล้วนั่งมานี่ประมาณแบบ เป็นชั่วโมงได้เลยอะ เพื่อนๆเราถึงเกาะย่านเชือกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำกัน เกาะนี้คือห้ามไปที่หาดนะคะ คือเหมือนกับผิดกฎหมายทางนู้นนะคะ
ไหน
อุ้ยขอโทษ เหมือนกับเราเห็นหาดนะคือเราห้าม
พี่แบงค์ครับลงได้เลยเปล่าครับ ลงได้เลยครับใครว่ายน้ำเป็นลงได้เลยครับใครว่ายน้ำไม่เป็นรอก่อนครับ
เพื่อนๆ standby แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ จะมีห่วงยางให้โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยค่ะ
ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
แมวรอหน่อย
เราก็ว่ายได้นะ แต่เราก็ว่ายไม่เก่ง
ไหนว่าโชว์ดิว่าโชว์ดิ
แต่ว่าไม่เก่ง สวยไหม
ตลกไหม
เฮ้ยค่ะ
ใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อนเลยเดี๋ยวถ้าว่าไม่ใส่